โรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 601 หมู่ 4 ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ซึ่งปัจจุบันจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 คณะผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์ นายสถิตเกตเล็ก ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์ นายสุนาวินอินกลับ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานงบประมาณและบริหารงานทั่วไป โดยมีนายทิติวงศ์เสง หัวหน้างานงบประมาณ นายนพพรคู่แก้ว หัวหน้าบริหารงานทั่วไป ว่าที่ร้อยตรีกมลทัศน์ต่างเขต รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานวิชาการและงานบุคคล โดยมีนางสิริรัตน์พรหมสอน หัวหน้างานวิชาการ นางเพ็ญทิวาบุญร่วม หัวหน้างานบุคคล แบ่งการดูแลตามสายชั้นดังนี้ สายชั้นอนุบาล นางเพ็ญทิวาบุญร่วม สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 2 นายทิติวงศ์เสง สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึง 4 นางอนุชิดาโพธิสา สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 6 นางสาวจารุลักษณ์สมาคม บุคลากรโรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์มีจำนวนทั้งหมด 41 คน เป็นข้าราชการครูจำนวน 31 คน เป็นชาย 6 คน เป็นหญิง 25 คน ครูผู้สอน 1 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน ครูธุรการ 1 คน ครูต่างประเทศ teacher จำนวน 2 คน นักการ 1 คน แม่บ้าน 1 คน จำนวนนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 804 คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน 219 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 585 คน โรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์มีอาคารเรียน 6 หลัง เปิดทำการเรียนการสอนทั้งหมด 31 ห้องเรียน ชั้นอนุบาล 9 ห้องเรียน ชั้นประถมศึกษา 22 ห้องเรียน แบ่งเป็นห้องเรียนปกติ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 18 ห้องเรียน ห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program IEP ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 จำนวน 4 ห้องเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน อารยเกษตรน้อมนำ ก้าวล้ำเทคโนโลยี IEP 2 ภาษา ชุมชนร่วมพัฒนา สู่วิถีโรงเรียนคุณภาพ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มทักทาย ไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน โคกหนองนาโมเดล คำขวัญของโรงเรียน คุณภาพเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชนร่วมพัฒนา พลานามัยสมบูรณ์ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ตาสัญลักษณ์รูปดอกบัว สีประจำโรงเรียน สีชมพู สีน้ำเงิน ปรัชญาโรงเรียน ปัญญายะ ปริสุทธติ บุคคลย่อมบริสุทธิ์ด้วยปัญญา โรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์ร่วมขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพอนุบาลเขาฉกรรจ์ซึ่งมีโรงเรียนที่เข้าร่วมเครือข่ายได้แก่ 1. โรงเรียนบ้านวังรี 2. โรงเรียนบ้านนา สามัคคีวิทยา 3. โรงเรียนบ้านพรสวรรค์ และ 4. โรงเรียนบ้านหนองกระทะ โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มโอกาสอย่างมีคุณภาพ เน้นเรื่องความปลอดภัย อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้รูปแบบการบริหารชื่อ ANBKH Model โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของบุคลากรภายใน และบุคลากรภายนอกโรงเรียน เน้นการใช้ทรัพยากรร่วมกัน โรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์ได้รับเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 ในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ หรือเบนคาว ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในรูปแบบใหม่ ทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น และสนใจกับการเรียนรู้ กล้าแสดงออกและสามารถโต้ตอบกับครู ผู้สอนชาวต่างประเทศได้มากขึ้น สามารถใช้เทคโนโลยีได้เกิดประโยชน์มากขึ้น โดยมีผลการทดสอบผ่านเกณฑ์การประเมิน โรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์ได้จัดทำโครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โดยได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากมูลนิธิซิมเบรีย โดยมิสเตอร์เฮลเก้นินเซน คุณวิชยดาคงกระพันธ์ ซึ่งในปัจจุบันเป็นศูนย์การเรียนรู้อารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ที่เปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับใช้ในโรงเรียนและได้เปิดให้โรงเรียนใกล้เคียง ได้เข้ามาศึกษาดูงาน และใช้สำหรับการบูรณาการ จัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ นอกจากนั้นโรงเรียนยังได้จัดหลักสูตรอารยเกษตร เพื่อรองรับจำนวน 120 ชั่วโมงต่อปี โดยจัดการเรียนการสอนสัปดาห์ละ 3 ชั่วโมง ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 แบ่งเป็น 8 หน่วยการเรียนรู้ ได้แก่ หน่วยที่ 1 คนเล่นดิน เป็นหน่วยการเรียนรู้สำหรับให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ วิธีการทำดิน และร่วมกันทำดินเขาฉกรรจ์ ซึ่งจัดเป็น1โรงเรียน 1ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียน ส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับนักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 คนรักสัตว์ เป็นหน่วยการเรียนรู้สำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆ โดยมีทั้งปลาในบ่อซีเมนต์ บ่อดิน และปลาสวยงาม ปูนา และหอยชนิดต่างๆ เป็นต้น หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 คนปลูกผัก เป็นหน่วยการเรียนรู้ในการปลูกพืชสมุนไพร ผักกางมุ้ง ผักสวนครัว และผักไฮโดรโปนิก หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 คนมีน้ำยา เป็นหน่วยการเรียนรู้การทำน้ำยาล้างจาน สำหรับใช้ในการล้างทำความสะอาดภาชนะต่างๆในโรงเรียน และทำน้ำหมักชีวภาพ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 คนเอาถ่าน เป็นหน่วยการเรียนรู้วิถีชีวิต ภูมิปัญญา การทำถ่านเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 คนมีไฟ เป็นหน่วยการเรียนรู้การใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ ซึ่งโรงเรียนได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สำหรับใช้ไฟในการควบคุมการไหลเวียนของน้ำ ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 คนรักแม่โพสพ เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกข้าว เน้นให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง กับการเรียนรู้วิถีชีวิตการทำนา การปลูกข้าว และการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 คนรักสุขภาพ เป็นหน่วยการเรียนรู้สำหรับการทำน้ำสมุนไพร การนวดด้วยสมุนไพรไทย เช่น การนวดฝ่าเท้า ทั้งนี้ทั้ง 8 หน่วยการเรียนรู้ ได้มีการบูรณาการโดยสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับอารยเกษตร ประวัติศาสตร์ อารยธรรม และอีโคสคูลเข้าไปทุกหน่วยการเรียนรู้ ซึ่งจากการจัดทำหลักสูตรอารยเกษตร ทำให้นักเรียนได้รับความรู้และสนุกสนานกับการจัดกิจกรรม โดยได้ลงมือปฏิบัติจริง และได้รับประสบการณ์ตรงจากการจัดการเรียนรู้ผ่านแหล่งเรียนรู้ใกล้ตัวในโรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์ ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ของโรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์ โรงเรียนได้จัดทำหน่วยการเรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษา โดยได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียน โดยได้พานักเรียนไปทัศนศึกษา ณ แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์อำเภอเขาฉกรรจ์ ณ สวนรุกขชาติ โดยได้ศึกษาถึงประวัติความเป็นมา และเข้าชมสถานที่จริง ณ สวนรุกขชาติ เรียนรู้ศึกษาถ้ำต่างๆของเขาฉกรรจ์ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่สวนรุกขชาติ ในการให้คำแนะนำให้ความรู้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนสามารถต่อยอดการเรียนรู้ และสามารถนำเสนอในรูปแบบมัคคุเทศก์น้อย ซึ่งสามารถแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอเขาฉกรรจ์ แหล่งท่องเที่ยวในถ้ำเขาฉกรรจ์ได้ ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจในการบริหารงานของฝ่ายบริหาร และการพัฒนาในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับ ส่งผลให้คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เชื่อมั่นในกระบวนการจัดการเรียนการสอน รวมถึงการปรับปรุงสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้น่าอยู่น่าเรียน เป็นผลให้ผู้ปกครองส่งนักเรียนเข้ารับการศึกษา ที่โรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง